สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่แดงได้มีโอกาสมาเที่ยวหนองคาย ก็เลยจะพาเด็กๆและทุกคน มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายกันนะคะ ถ้าทุกคนได้ผ่านมาหนองคายก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวได้นะ มาชมสัตว์น้ำ หลากหลายชนิด เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ซื้อบัตรเข้าชมกันแล้วค่ะ ผู้ใหญ่เท่าไหร่คะลูก
ผู้ใหญ่50 บาทค่ะ
ผู้ใหญ่ 50 บาท เด็ก30
ใช่ค่ะ นี่
โอเค เรามากัน3คน ไป
พี่กับใส่เชิ้ตชีน่าเวิร์ด จ้า
มีชินบุมาดูสัตว์น้ำด้วย วันนี้ป๊าป๊าพาชินบุมาดูสัตว์น้ำนะคะ <laughs> เราซื้อบัตรกันแล้วเราก็ขึ้นข้างบนเลย ไปเลยค่ะ จะพาไปดูสัตว์น้ำ อันนี้เป็นทางเข้าค่ะ ไปเลย เข้าไปชมกันเลย เดี๋ยวเรามาดูปลาฉลามครีบดำกันนะ เห็นไหมคะ เห็นตัวไหม นั่นไง รู้สึกว่าจะมีตัวเดียว นู่นเห็นไหมคะ อันนี้เป็นปลา อะไรปลาเวียน ตัวใหญ่มากเลย โอ้ ลักษณะคล้ายๆปลาบึกไหม ดูสิ ตัวใหญ่มาก โอ้ แต่ไม่เห็นข้างหน้าเขา ข้างหน้าเขาเป็นยังไง ดูด้านหน้าเขา โอ้ เหมือนปลาบึกเลยปากเขาอะ เขาจะเป็นปลาลุ่มน้ำโขง ปลาเวียนน่ะ เห็นไหมคะ ป้ายเขาบอกว่าเป็นปลาลุ่มน้ำโขง อู้เรามาดูนี่ค่ะ ปลาอะไรเนี่ย หน้าตาคล้ายๆปลาหมอแต่ตัวใหญ่มาก ว้าว เดี๋ยวเรามาดูชื่อซิว่าเขาปลาอะไร นี่ตัวใหญ่มากแล้วนิ่งเลยอ่ะ ดูครีบเขาที่กระเพื่อมเพิบเพิบเพิบดูสิ ว้าว เขาชื่อปลาอะไรนะ ก็จะมี ปลาตะเพียนทอง อ๋อ เมื่อกี้นี่ไงที่ตัวใหญ่เหมือนปลาหมอนั่นไง เขาเรียกว่าปลาแรดเขี้ยว ตัวใหญ่ นี่เขาเรียกปลา ตองกลายปลาตองกลาย นี่ไงคะปลาตองกลายตัวใหญ่มาก นี่คะโอ้ปลาอะไรแปลกๆที่เราไม่เคยเห็น ก็มีเยอะแยะเลยเป็นปลาของลำน้ำโขงที่อาศัยอยู่ลำน้ำโขงนะคะ อุ้ยตัวนี้ก็ใหญ่มากทุกคน เขาชื่อปลาอะไรเนี่ย ปลาขาวดำ ตัวใหญ่มาก ว้าว ปลานี้เป็นปลาหายากและใกล้สูญพันธุ์แล้ว เป็นปลาที่หายากและใกล้สูญพันธุ์ นะ มีอะไรท่านผู้ชม เขาเหมือนถ้ำเลยอะปลาฉลามหรือเปล่าลูกโอ้โหปลาฉลามหรือเปล่าคะเนี่ย มีพญานาคอยู่ข้างล่างด้วย โอ้สวยงามมากเลยค่ะทุกๆคน ถ้าได้ผ่านมาเข้ามาชมกันนะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงชลบุรีเลยหนองคายเนี่ยใกล้ๆขอนแก่นใกล้ๆบ้านเราก็มาได้ เดี๋ยวแม่แดงพาเข้าไปดูในถ้ำนะคะ โอ้ นะคะ
1 2 4 1 2
ว้าว ว้าว เหมือนเข้ามาในทะเลเลยอ่ะ โอ้ ปลาบึก
เข้าไปได้ไหมอ่ะ
ว้าว ว้าว อยู่ในถ้ำเหมือนเราอยู่ในใต้ทะเลจริงๆเลยอ่ะความรู้สึกนั้นอ่ะ ฟิลนั้นมาเลย ว้าว ว้าว ตัวใหญ่มากเลย โอ้ลึกมาก โอ้ ลึกมากเลย ว้าวข้างบน ว้าว เหมือนเราดำน้ำอยู่ใต้ทะเลเลยอ่ะ โอ้นี่นะคะท่านผู้ชมดูสิโอ้เหมือนเราดำน้ำลงมาเลย ทางลง ในนี้ไม่มีอะไร เนี่ยค่ะท่านผู้ชมดู โอ้โหลึกลงไปเนี่ย เขาทำอุโมงค์ให้ปลาอยู่ดูสิคะ โอ้แหวกว่ายลงไป โอ้ โห คะ โอ้ เห็นไหมคะโอ้อยู่ข้างล่างท่านผู้ชมดูข้างล่างโอ้ดูทุกคนดู เขาทำอุโมงค์ไว้ลึกมาก อันนี้ เขาก็ทำรูปปั้นพญานาค ไว้ใน อุโมงค์ลึก เลยแล้วก็ มีปลาบึก แหวกว่ายอยู่ก้นลึกเลยค่ะ นะคะโอ้ย เอาทำไมเขาว่ายเป็นวงกลมอย่างนั้นน่ะปลา อืม อืม ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าได้ผ่านมาอย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ นี่เรา ลงมาข้างล่าง เหมือนเราลงมาใต้ถ้ำเลยอะ ข้างล่างนี้เย็นมาก เห็นไหมคะ ก็จะมี ชาวต่างชาติเข้ามาเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำหนองคาย อันนี้เป็นปลากดหางแดง นะคะ เอ๊ะทำไมสองตัวนี้มันนอนนิ่งจังเลย โอ้ยตัวใหญ่มาก แต่สองตัวข้างในมันนอนนิ่งมาก ไม่กระดุกกระดิกเลย ตายหรือเปล่า นิ่งมากเลยอ่ะ ข้างในอีกตัว อันนี้ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ เขาสตาร์ฟเอาไว้ลูกตัวใหญ่มาก เขาชื่อปลาอะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อปลาตุ๊กแก ชื่อปลาตุ๊กแกตัวใหญ่มาก เขาสตาร์ฟเอาไว้ อันนั้นเป็นปลากระเบนเห็นไหมคะอยู่ตรงซอกหินน่ะสีทึบๆดำๆนะคะ เขาไม่ออกมาเลยเขาน่าจะนอนอยู่ ปลากระเบนอันนี้เห็นแต่หาง <laughs> นะคะ ปลากระเบน นะคะ ปลากระเบน มีเต่าทะเลด้วย แหวกว่าย ไปมา แล้วก็มีปลาทอง ปลา อะไรลูก ปลาตะพัดทอง ปลาตะพัดทอง อันนี้ก็ตัวใหญ่มาก ว้าว ว้าวตัวใหญ่มากโอ้ ตัวใหญ่จริงๆนะคะฝ่ามือเราแค่นี้เอง แต่เขาตัวใหญ่มาก นะ ว้าว โอ้ตัวใหญ่มากๆเลย นี่เป็น ปลาพาคูดำ
สีดำ
อันนี้เป็นปลากา ปลากาตัวใหญ่มากเหมือนกัน มีแต่ปลาที่แบบ แปลกๆที่เราไม่เคยเห็น อันนี้เป็นโครงกระดูกปลาบึก ปลาบึกยักษ์ ตัวใหญ่มาก โครงกระดูก โครงกระดูกปลาบึกยักษ์ ตัวใหญ่มาก